มีรายงานข่าว ซึ่งเป็นข่าวล่ำข่าวลือหนาหูกันเลยนะครับตอนนี้ว่า พบ ทหารเขมรเนี่ย ตายเป็นเบือตายเป็นกอง คาด เป็นผลมาจากไข่ยักษ์ ที่กองทัพอากาศได้เสิร์ฟให้เมื่อวานนี้ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก กริพเพน งานนี้ ขอให้มันพินาศ นะครับ ในส่วนของ กัมพูชานะครับก็ยังออกมา แถลงข่าวเท็จข่าวปดข่าวปลอมอย่างต่อเนื่อง นะครับกล่าวหาว่าไทยเนี่ย ยิงจรวดหลายลำกล้องทำร้ายประชาชนบ้านเรือนของมันเนี่ยเสียหายแต่กลับกัน ตัวมันนั่นแหละนะครับ ที่ซุ่มโจมตีจากกลางหมู่บ้านบ้านเรือนประชาชน ในการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ บ้านเรือนประชาชนของไทยและสถานพยาบาล ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับสถานพยาบาลของไทยหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ ประจำตำบลและอำเภอเนี่ยก็ถูก กระสุนปืนใหญ่ตกใส่เสียหายมากนะครับเมื่อวานนี้เราจะเห็นได้ว่ากัมพูชาเนี่ยนะฮะมันไม่สนอะไรแล้ว มันพุ่งเป้าไปที่ สถานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนโรงพยาบาล เป้าหมายของมันที่มันยิงทุกวันนี้ ล่าสุดนะครับ มันยิงใส่ปราสาทตาเมืองธม ทำลายโบราณสถานเมื่อเช้าที่ผ่านมา ช่วงตีสี่ ซึ่งเป็นการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของมัน ตรงนี้นะครับไทยเนี่ย หงุดหงิดเต็มทนแล้วนะครับที่ไปทำลาย รถยิงจรวดหลายลำกล้องของมันไม่ได้ เพราะมันไปตั้งกลางหมู่บ้านบ้านเรือนประชาชน ซึ่งไทยเนี่ย ยังคงยึดถือปฏิบัติตามหลัก นะฮะสากลในการ สู้รบสงคราม โดยไม่ยิงเข้าบ้านเรือนประชาชน แต่มันเนี่ยไม่สนแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อสักพักที่ผ่านมากองทัพเองนะครับออกมาโพสต์แล้วนะครับ ว่า ได้มีการสั่ง ให้รถถัง วี ที สี่ ออกขยี้ข้าศึกแล้ว บุกไม่ถอย ตัดเส้นทางเติมกำลังของเขมร เอาละสิครับงานนี้ นะฮะ รถถัง วี ที สี่ ของไทยนะครับ ออกขยี้ เขมรแล้วนะครับ คาดว่า น่าจะลาบเป็นหน้ากองนะครับที่วันนี้นะฮะ ต้องรอติดตามนะครับหลังจากที่รถถัง วี สี่ ของเราเนี่ยได้มีการบุกเข้าไปแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น นะฮะ จะเป็นอย่างที่มีข่าวล่ำข่าวลือออกมาหรือเปล่าว่า ทหารกัมพูชาเนี่ยนะฮะ นอนตายเป็นกองนอนตายเป็นเบือหลังจากที่กริพเพนและ เอฟ สิบหก บรรทุกไข่ยักษ์ไปหย่อนเมื่อวานนี้ช่วงเย็น นะครับ ทางกองทัพนะครับก็ยังมีการออกมาตอบโต้กับกรณีที่ทรัมป์ ได้มีการประสานมาเพื่ออยากให้ทั้งสองฝ่ายยุติการยิงกัน นะครับทางกองทัพนี่นะฮะยังคงเน้นย้ำเลยว่าทหารในสมรภูมิเนี่ย ยังคงยืนยันทำตามยุทธวิธี จะมีการหยุดยิง กับกัมกับกัมพูกับกัมพูชาเนี่ย ก็ต่อเมื่อฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายมาขอเจรจาเท่านั้น นี่เป็นไงครับ เด็ดขาดไหมครับท่านผู้ชมครับ ทหารเราเนี่ย ไม่ขอเจรจา ไม่ขอหยุดยิง จนกว่ากัมพูชาเนี่ย จะเป็นฝ่ายมาขอ เจรจาเท่านั้น ถึงจะหยุดยิง นะครับ และทางกองทัพนะครับก็ยังบอกว่าไหนล่ะ ใครบอกว่ากัมพูชาหยุดยิงล่ะ เนี่ยเห็นไหม มันยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ใส่ปราสาทตาเมืองธม ใส่บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน สถานีอนามัย ลาบเป็นหน้ากองก็เพราะพวกมัน นะครับ เออ แต่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเขมรเนี่ยก็สูญเสียเป็นอย่างมากนะฮะ หลังจากที่มีการไปหย่อนไข่ยักษ์ใส่เนี่ย นะครับและมีการสู้รบกัน ในแถบ ภูมะเขือนะครับ เพราะว่า ทางเขมรเองเนี่ยครับก็ ดัน ยิงตอบโต้ไทยอย่างต่อเนื่อง หวังว่าจะยึดภูมะเขือคืนจากไทยเรานะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะพ่ายแพ้ย่อยยับกลับไปเนื่องจากว่า เจอทางด้านกระสุนปืนใหญ่ของเรานะครับยิงสนับสนุนนะฮะทำลาย ที่มั่นของเขมรได้นะครับและทำให้ เขมรเนี่ยนะฮะ ได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นนะครับก็มี ผู้บังคับบัญชานะครับระดับนายพลของเขมร นะฮะ อ่าเมื่อสักพักนะครับ นายภูมิธรรมนะครับ รัฐมนตรี ว่าการกลาโหมนะฮะแล้วก็ รักษาการนายกรัฐมนตรีนะฮะได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ นะครับเมื่อสักพักที่ผ่านมานะครับกับกรณีที่ ทรัมป์ได้โทรมาพูดคุยเพื่อหาแนวทางในการยุติการยิง กับกัมพูชา นะฮะซึ่งทรัมป์เองนะครับ ก็มีการออกมาโพสต์ล่าสุด เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับบอกว่า ถ้าไทยกับกัมพูชาเนี่ย ไม่หยุดยิงนะฮะ ก็จะไม่เจรจาเรื่องภาษี เอาละสิครับทรัมป์มันเอาภาษีมาขู่แล้วนะฮะว่าถ้า ถ้าไทยกับกัมพูชาเนี่ยไม่หยุดยิงเนี่ย มันจะไม่คุยเรื่องภาษี ก็คือในส่วนของภาษีที่ทรัมป์มีการ เกริ่นมาตั้งแต่แรกนะครับก็คือไทยเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่โดนเก็บภาษีนะครับกัมพูชาก็เหมือนกันโดนเรียกเก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการเจรจาในเรื่องภาษีนะฮะ ซึ่งล่าสุดทรัมป์ก็บอกว่าถ้าไม่หยุดยิงเนี่ยก็จะไม่คุยละเรื่องในการลดหย่อนภาษีตรงนี้ นะฮะ ซึ่งภูมิธรรมก็บอกว่า ภูมิธรรมไม่พูดถึงเลยนะครับในประเด็นนี้ บอกว่า จะไม่หยุดยิง ถ้าเขมร ไม่แสดงความจริงใจออกมาในการหยุดยิง นะครับ แต่เห็นมีข่าวบอกว่า จะมีการพูดคุยกับทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชานะฮะในวันนี้ มารอลุ้นกันนะครับว่าผลมันจะเป็นอย่างไร ทำไมต้องไปพูดคุยกับมันทำไมต้องไปเจรจากับมัน นะฮะเอายังไงกันแน่จะสู้หรือจะถอย แต่กองทัพนี่นะครับไม่หวั่นเลยกองทัพเนี่ยไม่สนเปิดอัยการศึก ลุยเต็มที่ตามยุทธวิธีถล่มให้ราบ ชายแดนต้องเป็นของไทย นะฮะ อ่ะนี่ก็คือข่าวล่าสุดนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับหากมีข่าวสารอะไรสวัสดีครับ